น้ำตกห้วยหลวง น้ำตกที่คนในท้องถิ่นเรียกกันว่าน้ำตกบักเตว น้ำตกขนาดใหญ่เกิดจากลำธารห้วยหลวงที่อยู่เลยที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ไปทางใต้ สามจุดห้า กิโลเมตร นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวกโดยรถยนต์ น้ำตกห้วยหลวงเป็นน้ำตกที่มีความสูงประมาณ สี่สิบห้า เมตร ไหลผ่านหน้าผาลงสู่เบื้องล่าง มีลักษณะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ พื้นน้ำเป็นสีเขียวมรกตและมีหาดทรายขาว สะอาด เหมาะสำหรับการลงเล่นน้ำ ด้านบนมีจุดชมวิวทิวทัศน์และถ่ายภาพ ด้านล่างมีบันไดสำหรับขึ้นลงจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้น ถือว่าเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเขตอีสานตอนล่าง พื้นที่โดยรอบจะมีลักษณะเป็นภูเขา โอบล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่เขียวขจี ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่ น้ำตกห้วยหลวงสามารถเข้าไปชมได้ทั้งปีแต่ช่วงเวลาที่มีน้ำหลากคือช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม ชื่อดั้งเดิมของน้ำตกแห่งนี้คือน้ำตกถ้ำบักเตว และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นน้ำตกห้วยหลวง ด้วยความสูงถึง สี่สิบ เมตร การชมน้ำตกห้วยหลวงจะมีสองระยะคือ จุดชมวิว ซึ่งห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไม่มากนัก นักท่องเที่ยวที่สุขภาพไม่พร้อม สามารถชมความสวยงามยิ่งใหญ่ของน้ำตกห้วยหลวงได้ที่นี่ ถัดจากจุดชมวิวนี้ไปจะมีบันไดพานักท่องเที่ยวลงไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของน้ำตกห้วยหลวงประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้น นักท่องเที่ยวจะได้เดินฝ่าละอองน้ำตกที่ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ พร้อมชมพืชพันธุ์ต่างๆที่เกาะตามโขดหิน ซึ่งนักท่องเที่ยวต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินไปจนถึงตัวน้ำตก เนื่องจากพื้นทางเดินอาจทำให้ลื่นและหกล้มได้ถัดจากน้ำตกห้วยหลวงไปจะเป็นน้ำตกปะโอละออ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกจุ๋มจิ๋ม เป็นน้ำตกที่อยู่ต่อจากน้ำตกห้วยหลวง ห่างจากน้ำตกห้วยหลวงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เป็นน้ำตกขนาดเล็กที่สวยงาม มีแอ่งน้ำที่เหมาะสำหรับลงเล่นและนวดตัวด้วยสายน้ำ สำหรับเส้นทางไปภูจองนายอย เดินทางจากตัวเมืองอุบลราชธานีไปน้ำตกห้วยหลวงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมงใช้เส้นทางอำเภอเมืองอุบลราชธานีไปมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผ่านอำเภอเดชอุดม อำเภอนาจลวย ขับไปที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย จากปากทาง ขับเข้าน้ำตกประมาณ เจ็ด กิโลเมตร